อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทางบ้านนะคะและก็นักเรียนทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะก็เป็นคาบแรกที่เราได้เจอกันนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะคุณครูชื่อคุณครูราชิดานะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะในหัวข้อตัวประกอบแล้วก็จำนวนเฉพาะนะคะก่อนหน้านี้นักเรียนก็ได้ศึกษาใน DLTV มาบ้างแล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูก็ขอทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ คำว่าตัวประกอบนะคะ จะมีความหมายว่าจำนวนนับใดๆนะคะที่หารด้วยจำนวนนับนั้นๆได้ลงตัวนะคะอย่างเช่นคุณครูจะยกตัวอย่างก็คือ 12นะคะตัวประกอบของ 12 มีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกนะคะนักเรียนเขียนได้เลยนะคะก็คือ 1 แล้วก็ตัวของมันเองนะคะเป็นตัวประกอบนะคะ 1 แล้วก็ 12 นั่นเองนะคะต่อไปนะคะ เราก็มาไล่จากสูตรคูณแม่2ก่อนนะคะเพราะว่าเนื่องจากเลข 12 เลข 12 จะเป็นจำนวนคู่นะคะอย่างไรก็คือเป็นเลข 2 ที่สามารถหารตัวมันได้ลงตัวนะคะดังนั้นเรามาดูว่า 2 คูณด้วยอะไรถึงได้ 12 ก็คือ 2 คูณด้วย 6 นั่นเองนะคะ2คูณ6ได้ 12 ต่อไปมีแม่อะไรมาอีกนะคะที่สามารถหารได้ลงตัวแล้วก็มาไล่เลยนะคะลองแม่3สิคะ3คูณอะไรถึงได้ 12 ก็คือ3คูณ4นั่นเองนะคะ แสดงว่า ตัวประกอบของ 12 ก็จะมี 1 2 3 4 6 แล้วก็ 12 นั่นเองนะคะต่อไป เรามารู้จักกับคำว่าจำนวนเฉพาะนะคะจำนวนเฉพาะมีความหมายว่าจำนวนนับที่มีตัวประกอบเพียงแค่2ตัวก็คือ 1 แล้วก็ตัวของมันเองนั่นเองนะคะอย่างเช่นครูยกตัวอย่าง เอาเป็นเลขที่น้อยๆก่อนนะคะอย่างเช่น 3ให้เป็นดูซิว่า 3 เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่วิธีการหานะคะก็คือให้เป็นอันดับแรกก็คือ ใส่ไปเลยนะคะ1แล้วก็ตัวของมันเองนะคะแล้วก็ทีนี้มีเลขอื่นอีกไหมคะที่สามารถหาร 3 ได้ลงตัว ถ้าไม่มีนะคะแสดงว่า 3 เป็นจำนวนเฉพาะนะคะความต่างระหว่างตัวประกอบจำนวนเฉพาะก็คือตัวประกอบก็คือจะเป็นตัวเลขที่มีมากกว่า2จำนวนขึ้นไปนะคะที่สามารถหารตัวนั้นได้ลงตัวแต่ว่าถ้าจำนวนเฉพาะก็คือมีเพียงแค่1แล้วก็ตัวของมันเองเท่านั้นนะคะเดี๋ยวครูลองยกอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะครูลองยก เป็น6นะคะนักเรียนดูซิว่า6นะคะเป็นจำนว เฉพาะหรือไม่นะคะ วิธีการหานะคะก็คือใส่เลขเดิมแล้วก็ตัวของมันเองก็คือ6นั่นเอง ทีนี้มาดูนะคะ ว่ามีเลขอะไรบ้างอีกไหมคะที่สามารถหาร6ได้ลงตัว ที่คุณครูบอกก่อนหน้านี้ก็คือถ้าหากมันเป็นเลขคู่อย่างนั้นก็คือต้องมีแม่2นะคะที่สามารถหารเลข6ได้ลงตัวก็คือ2 2คูณด้วยอะไรเอ่ยถึงได้6ก็คือ2คูณ3นั่นเองใช่ไหมคะแสดงว่าตัวประกอบของ6มีกี่จำนวนคะ1 2 3 4แสดงว่ามันมากกว่า2จำนวนแสดงว่า6ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะเพราะว่า6มีตัวประกอบมากกว่า2จำนวนนั่นเองก็คือตัวประกอบของ6ก็จะมี1 2 3 แล้วก็6นะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องใหม่นะคะก็คือเป็นการแยกตัวประกอบนะคะการแยกตัวประกอบก็คือสามารถแยกได้2วิธีคือการคูณแล้วก็การหารส่วนวันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบโดยการใช้การคูณก่อนนะคะ อย่างเช่นคุณครูให้นักเรียนแยกตัวประกอบของ120นะคะ ดูนะคะ120สามารถแยกได้ยังไง เราก็มาคิดเหมือนเดิมนะคะใน เศษกระดาษได้เลยนะคะ120นักเรียนก็ดูนะคะถ้ามันเป็นเลขคู่เราก็เอาเป็นเลข2ก่อนเลยค่ะเพราะว่ามันหาลงตัวได้อยู่แล้วนะคะ2 2คูณอะไรถึงได้120ครึ่งหนึ่งของ120ก็คือ60นั่นเองนะคะ ต่อไป60นะคะ60ก็คือยังเป็นเลขคู่อยู่เราก็ต้องเอาแม่2เหมือนเดิมนะคะ2ครึ่งหนึ่งของ60ก็คือเท่าไหร่เอ่ยก็คือ30นั่นเอง ต่อไป30ก็เป็นเลขคู่ก็คือ2เหมือนเดิมเลยค่ะ2หาร2คูณด้วยอะไรถึงได้30ก็คือครึ่งหนึ่งของ30คือ15นะคะ ทีนี้15 15เป็นเลขคี่แล้วแสดงว่าเราไม่สามารถเอา2มาหารแล้วนะคะมาคูณแล้วนะคะทีนี้เราก็ต้องลองเป็นแม่3สิคะ3 3คูณอะไรถึงได้15ก็คือ3คูณ5นั่นเองค่ะทีนี้เราก็ไม่สามารถแยกได้นะคะแสดงว่าจบเพียงแค่นี้นะคะทีนี้คำตอบที่เราต้อง เขียนก็คือตัวนี้นะคะ2 2ก็คือมันจะอยู่ตรงซ้ายมือนักเรียนนะคะแล้วสุดท้ายก็คือจะอยู่สองฝั่งอย่างนี้นะคะมี2กี่ตัว1 2 3แสดงว่า2คูณกัน3ครั้งนะคะ2คูณ2คูณ2แล้วก็มี3กี่ตัวมี3 1ตัวก็เขียนว่าคูณ3แล้วก็มีอะไรตัวหนึ่งคะมี5นะคะแล้วก็เขียนว่าคูณ5นั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็เขียนในรูปแบบ เลขยกกำลังอีกรอบนึงนะคะก็คือดูสิคะว่ามี2กี่ตัว1 2 3แสดงว่า2ยกกำลัง3คูณด้วยอะไรต่อคะมี3กี่ตัวตัวเดียวก็เขียนแค่3แค่ตัวเดียวนะคะต่อไปมี5กี่ตั มี5 1ตัวก็เขียนแค่5แค่ตัวเดียวก็พอนะคะ ทีนี้คำตอบก็คือ2ยกกำลัง3คูณด้วย3แล้วก็คูณด้วย5นะคะจะเป็นการแยกตัวประกอบของจำนวน120นั่นเองเวลาตอบก็เหมือนเดิมนะคะให้ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะนักเรียน อันนี้คือคำตอบนะคะ ทีนี้นักเรียนพอเข้าใจหรือยังคะถ้านักเรียนเข้าใจนะคะคุณครูให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดใน หนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะในหน้าที่6นะคะตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อ12เลยนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคาบหน้านะคะในคาบหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูในคาบต่อไปนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์